สวัสดีค่ะมากินนะคะก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะคะกับเส้นเล็กนะคะ เป็นผัดซีอิ๊วรวมกันนะ สองอย่างรวมกันนะคะ อันนี้ผัดซีอิ๊วนะคะจะกินผัดไทยก็กินข้างนี้ นี่ค่ะมากิน ผัดไทย ข้างนี้ผัดซีอิ๊ว แล้วก็มีนะ กับข้าว อร่อยแล้วอร่อยอีกค่ะ ไปนะคะ เนื้อเยอะ บุญรักษาพระคุ้มครองสานะคะบ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะมากินไวๆหนังหมูนะคะแซ่บอร่อยตลอดกาลนะคะวันนี้เราก็ขอกินนะคะให้อิ่มๆนะคะเราใส่ผักชีไปด้วยนะคะของอร่อยนะคะไม่ต้องห่วงห้ามนะคะกินแล้วก็มีความสุขนะคะอันนี้เราไม่ได้เราอยากกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะเราก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะเราก็กินในบ้านก็มีไวๆแล้วก็กินมีหนังหมูเรามาต้มแล้วก็ใส่ผักชีนะคะลงไปมันก็แซ่บหลายๆนะคะเดี๋ยวกินก่อนนะคะ เดี๋ยวเข้ามาพูดกันนะคะกินยาวๆไปเลย กินแบบยาวๆไปเลยนะคะ กินแบบยาวๆนะยังไม่ได้พูดแล้วก็มาฟังหนังนะคะหนังอินเตอร์เดีย เรื่องพระพิฆเนศ นี่กำลังเปิดอยู่นะคะ กิน กินไปด้วยนะคะ แล้วเราก็จะชมหนังนะคะ จะมีเสียงหนังนะคะเรื่องพระพิฆเนศนะคะ แล้วเราก็ มาพูดคุยกันนะคะ
โทรเลยค่ะ
โฆษณานะคะโฆษณาซะดังลั่นเลย อันนี้ถ้าเปิดโทรทัศน์นะคะมันก็จะมีโฆษณาใช่ไหม นี่ค่ะเราก็ปิดเสียงโฆษณานะคะ บ๊ายบายแล้วค่ะสวัสดีค่ะมากินข้าวราดจานเดียวนะคะหมูนะคะนี่นะคะข้าว ถ้าเป็นเม็ดเล็กๆอะเห็ด เนี่ยวิตามินเลยค่ะเห็ด ขิงกับ เห็ดนะคะแล้วก็หัวหอมใหญ่ เป็นช่องรวมมิตรนะคะช่องเนี้ย ทั้งกินทั้งถ่ายนู่นถ่ายนี่ไม่ให้ บ๊ายบายค่ะไปกินต่อให้บ๊ายบายค่ะ